พี่เป้ยก็ happy ไงทริปเกาหลี
อืม
ไปฐานะพ่อกับแม่
น่ารักจ้ะ
อืม
ฐานะพ่อกับแม่
อ๋อเห็นเขาวิ่งแบบเล่นกับลูกเขาแล้วก็มีแบบแซวแฟนเขาอดีตสามีพูดผิดอดีตสามีอืม
อื ม หน้าที่ ใช่อดีตสามีเขาบอกว่าหน้าที่ของพ่อกับแม่ตัดไม่ขาดเพราะเขาคือหน้าที่พ่อกับแม่ไง
อ่ะ อืม
เห็นทริปเกาหลีแบบนี้แน่นอนก็กลับมาจากทริปครอบครัวสำหรับไปเกาหลีเนาะแม่เป้ยปานวาดของเราอ่ะคุณป๊อป
โอ้ยอยากกินเลยพี่บุ๊ก
เออเนี่ยอร่อยเนี่ย
พี่บุ๊กเข้าใจจะปะ
เข้าใจ คืออะไรก็เธอเธอแต่ไปนู่นนะเธอต้องเดินไงถ้าเธอเดินแล้วเธอกินเธอเดินได้เลยน้ำหนักจะไม่ขึ้น
ใช่
เนี่ยเพราะว่าอยู่นู่นเน้นเดินเอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ฮอตช็อกโกแลต
เอ
โอ้
อ เนี่ย คนก็ไปถามไงว่าคุยกันเยอะขึ้นไหมเป้ยบอกว่าแทบไม่ได้คุยรายละเอียดเลยค่ะแยกห้องนอนด้วย
เออ
นะ เออตอนอยู่ด้วยกันก็แค่เนี่ยช่วงเนี้ยช่วงไปเที่ยวเนี่ยแหละแต่เวลาถึงเวลาพักผ่อนเวลานอนคือแยกห้องนอนกันด้วยอ
อืมื
ม และที่สำคัญคือทำหน้าที่พ่อที่แม่ค่ะในฐานะตอนนี้คือลง detail ไม่ได้แต่ความสัมพันธ์ตอนนี้มันดีขึ้นก็คือดีขึ้นในการทำหน้าที่ของพ่อกับแม่นั่นแหละเออมีอะไรก็ปรึกษากันตลอดตัดสินใจร่วมกัน
น่ารัก
คนเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงก็ตัดไม่ขาด
อืม
มันมีรายละเอียดของลูกเยอะ
เนอะ
เขาบอกอย่างนี้นะฮะ
สุดท้ายก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ
เออเราแบ่งเวลาแต่หลักๆลูกอยู่กับเราเจ็ดวัน
อ๋อ
ถ้าคุณป๊อปสะดวกเมื่อไหร่ก็จะมาหาได้
อืม
ที่หลายคนชมสปิริตความเป็นพ่อเป็นแม่ดีมากกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆค่ะ
อื
อืม
พี่เป้ยบอกก็ต้องใช้เวลานะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันทุกวันนี้เป้ยยิ้มและหัวเราะ
ม
เห็นเขามีความสุขแล้วก็มีความสุขเหมือนถึงลูกนะแล้วก็อดีตสามีมันคือความปรารถนาดีที่เราอยากจะให้เขาเจอ
อืม
มีคนส่งข้อความมาหานะคะว่ายินดีด้วยนะ เราก็บอกว่า ไม่ใช่นะคะ
เออ
ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะคะ เราแค่เป็นพ่อเป็นแม่และพาเด็กๆไปเที่ยว
อืม
ทำหน้าที่พ่อกับแม่เท่านั้นเองนะฮะ
เหรอ
นะบางทีเป็นเพื่อนกันอาจจะดีกว่าการเป็นแฟนกันก็ได้นะ
อืม อืม
เนอะ
อืม น้องโตมาก
น้องสูงเลย
สูงจะเท่าแม่แล้วอะ
แล้วความสวยของแม่ก็จะมีคนส่งดอกไม้ปริศนามาให้ตลอด
เนาะ
เออ
น่ารักนะ
ใช่โสดแล้วมีคนส่งดอกไม้ปริศนามาผู้ช่วยบอกไงป่ะ มีส่งดอกไม้อย่างนี้มาตลอดค่ะ
อื
อืม
ม
เออผู้หวังดีอยากส่งดอกไม้มาให้เออตั้งแต่มีข่าวว่าเราโสดแต่ก็ก็ไม่ได้ตามหาเจ้าของนะคะ ตอนนี้เราก็ไม่ได้สนใจว่ามีใครเข้ามาในชีวิตหรือเราชอบอะไรฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปถามผู้ช่วยว่าคือใครเออ ก็คือใช้ทุกวันให้มีความสุขอะเอาง่ายๆอยู่กับ
เห
อืม
ลูกอะ
รอ
อืม
โอ้เห็นเกาหลีแล้วพี่บุ๊กจะไปอีกไหมคะ
สวยและเนื้อหอม
เดือนหน้าละกัน
พี่บุ๊กจะไปไหมคะ
<laughs>
ธันวาแล้วกันอะ
เออ
อ่าอ่าอ่า
ธันวาไป